แดงดาวรุ่งชนกำลังซาดแซงกว่าลีลายุทธแดงดาวรุ่งชนกำลังซาดแซงกว่าลีลายุทธ คู่นี้ครับคู่นี้ทำสัญญาชนกัน4 ล้านบาทนะครับ4 ล้านบาทนี่ใจคนนับเดิมพันใจเวลาหน้าเดียวกับยังไม่เสร็จครับจนกันหน้านี้ หัวยังไม่ก้าวท่าน้ำที่ครับ ครับวัวชน4 ล้านครับวัวชน4 ล้านคนเน้นหน้าเน้นอีกเดียวครับนี่เราคอยกันมากล้องวัวกับเราคอยกันก้าวกล้องวัวแดงดาวรุ่งกับลังซาดครับ ข้ามอะไรครับวัวขวัญใจของจังหวัดกระบี่นะครับนี่คือแดงดาวรุ่งครับ แดงดาวรุ่งครับกองเชียร์มานะครับเป็นวัวที่มีแควนมาร์กเลยครับ ถือว่าเป็นวัวดาวรุ่งพุ่งแรงของจังหวัดกระบี่ครับสร้างสถิติมาไล่ไฟไม่เคยแพ้ใครครับแล้วก็ เป็นวัวที่เรียกคนแรกของจังหวัดกระบี่ได้หมากนะครับ นี่คือแดงดาวรุ่งกับข้องในวัดบ้านน้ำรอนจังหวัดกระบี่ครับ แดงดาวรุ่งกับหนาไล่ควายมาติดต่อเรามาแลกไฟนี้จะ มีอะไรพิเศษบ้างครับชนกัน4 ล้านเต็มนะครับชนกัน4 ล้านเต็มไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ชั้นที่สองครับชั้นที่สองครับนี่ คนหมากับวันนี้คนหมา จริงๆครับต่างๆจังหวัดและในจังหวัดกระบี่ โคชนกับโคชนยังไม่เข้าท่าน้ำนะครับแดงดาวรุ่งครับแดงดาวรุ่ง สมบูรณ์ครับว่าสมบูรณ์สุดๆว่างดีซ้อมดีชนดีแล้วอีกสักครู่มีคำตอบกับชนกับว่าจากรันโนนะครับลังซาแซงกว่าลีลายุทธกับกูชนเป็นว่าซี่ลังซานะครับ มีคำรามครับ ขั้นพอแล้วว่าชนก็มันขั้น ธุรกิจเงินล้านครับว่าชน มาเลยครับเข้ามาเยอะแยะดีเลยครับ สมศักดิ์ศรีว่ากูอีกพิเศษดีแล้วครับ จากรันโนตกับจากรันโนต ลังซาแซงกว่าลีลายุทธข้องในพลอมปากระวารันโนตครับ นี่ว่าไล่ลานตรงปันนี้ครับคึกคักตั้งแต่การนำวัวเข้าสู่สังเวียน ครับ คึกคักตั้งแต่ซื้อตัวเข้าสนามชน <laughs> กับลังซาดกับเป็นลังซาดแซงกว่าดีลาจากระโนดครับ แดงดาวรุ้งครับแดงดาวรุ้งไล่วัดน้ำร้อน นี่พาวัวเข้าไปแก่ก็กลัวกับกลัววัวมันจะติ้งต้องกันก่อน แดงหรือลังซาดลังซาดหรือแดงอีกสักรู้มีคำตอบกับ วัวไล่ลานกับวัวไล่ลาน เป็นกูที่ทำลายประวัติศาสตร์ของสนามกระบี่นะครับสนามบานรายใหญ่จังหวัดกระบี่จัดโดยโกตินกระจาพ้นนะครับ โกตินกระจาพ้นผู้มีความสามารถมีผลงมากมายในวงการวัวชนครับ ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่พยายามสรรสร้างวัวดีๆมาเข้า สนามชนครับนี่โกตินกับโกตินกระจาพ้นนายสนามกับเป็นนางโกทกกันเดี๋ยวนี้ครับครองช่องตำแหน่งแล้ว <laughs> เปิดราคาที่เสมอกับเสมอคนนี้สู้ซี่มากเลยครับสู้ซี่กับสู้ซี่ อีกสักครู่ระวังลูกตีแดงดาวรุ่งหรือว่าลังซาดกับลังซาดแสงกวาลีลายุทธกับ ใครจะอยู่ใครจะไปกับคู่นี้ เดิมพัน1 ล้านถ้าเมื่อนอก1 ล้านรวมแล้วต้องไว้ที่ล้านบาทกับ ที่ลงวันที่ล้านบาททุกตองตรงตัวกับวัวชนก็ชนกันที่ล้านกับคู่นี้ ควายละ100 หมื่น 200 หมื่นเต็มกับ200 หมื่นเต็ม รวมแล้ว400 หมื่น จังหูเกิน ซาดกำลังซาดก็บอกว่าวัวทางกับวัวทางวัวขึ้นกับวัวทางวัวขึ้น ได้ใหญ่ตักอิด แดงดาวรุ่งกับแดงดาวรุ่งนี่ก็บอกเป็นวัวแท่งแท่งกับแท่งแท่งกับแท่งกับแท่งได้ตลอด20 นาทีก็ว่า แต่ว่างแท่งกับตั้งเจอเลยครับ สถานภาพกับสถานภาพราคาซื้อราคาขายราคาต่อรองตลาดรุ่นตลาดรั่วกับนี่แน่นหน้าแน่เดี๋ยวคนกับหมากไม้กายของเยอะแยะตาแปะ ชาอะไรคิดกับพิธีการมาเลยครับ จากเดียวหมอบท้องแล้วครับจากห้างท้องต่างๆมาจังโอ้ <laughs> มันมวยจริงจำโลกเลย <laughs> กว่าจะได้ปล่อยวัวใช้เวลาถึง46 นาทีเต็มครับ พิธีการมากกว่าสมควรครับเพราะว่าชนกันแป้งครับ ขณะนี้ว่าลานกลุ่มประวัติศาสตร์ของสนามกระบี่เริ่มเลยครับ ตัวข้าวมาจากลานโนดนะครับข้ามเลมาจากโน้นนะครับอ่าวไทยครับกว้างอ่าวไทยลานโนด แดงวัวแตงกว้างอันดามันครับ เรามาแล้วว่าวัวไล่ลานจนมันจะ เป็นบันเพื่อมั้ง ไอ้แดงแตงเลยครับนี่ไอ้แดงแตง แดงดาวรุ้งกับดาวรุ้งนี่ตานัดกับ ลูกตานัดกองแดงครับจับปนีแล้วบิด จับแบบนี้แล้วบิด แดงดาวรุ้งกับแดงดาวรุ้ง นี่ นี่ลูกตานัดลูกตานัดกองแดงเอา ลูกตานัดกองแดงเขาบอกว่านี่ นี่ นี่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 ลังซาด ลังซาดออกฤทธิ์ลังซาดออกฤทธิ์ลังซาดลูกตานัดก็ลังซาด ลูกตานัดก็ลังซาด นี่ปลายยอดไอ้แดงโตขึ้น แดงโตขึ้น ความมันติดสัมผัสได้ครับ ความมันติดสัมผัสได้แดงป้าไปแดงป้าไป แดงป้าไป นี่ กราบติดกราบติดก็ติด มีลูกโตลูกคืนกันนกในเดียวคนนี้ครับ นี่ ไอ้ลังซาดกาโตไอ้แดงกาโจมา ก่อนกลางจะตื่นตาตื่นใจกันทีเดียวกับกูนี้กับกูนี้ตื่นตาตื่นใจทีเดียว
มาเบอร์พันหนึ่ง มา
นี่
เอาพันหนึ่ง
ราคายังยันอยู่ที่เสมอครับ ราคายังยันกันอยู่ที่เสมอครับที่เสมอ ยังอยู่ที่เสมอ ไอ้ลังซาดมัดมามัดมาไอ้แดง ไอ้แดงใจประยศจิกไป ไอ้แดงใจประยศจิกไป ประยศจิกไป แดงก็แดงดาวรุงกับดาวรุงก้องในวัดบ้านน้ำร้อนจังหวัดกระบี่ครับ ลังซาดกับลังซาด แซงกว่าลีลาหยุดกับ จากอำเภอระโนดกับจากระโนดกับกูนี้ชนกันเต็มที่ลานบานครับ ถือว่าเป็นว่ากูบารมีกูประวัติศาสตร์ไม่ใช่กูบารมีกูประวัติศาสตร์ของสนามบรรรายใหญ่ดีครับ คนหมากับคนหมา3 นาทีผ่านแล้ว3 นาทีครับ นี่คือสักขีพยานได้เป็นอย่างดีว่าคนมากมายกายกองเยอะแยะตามไปเดี๋ยวครับ นี่เริ่มกันอีกแล้วเริ่มกันอีกแล้วนี่ นี่ นี่ซูมเข้าไปจัดๆซูมไปจัดๆมันจะต้องมีอยู่มีไป มีโตมีตาน นี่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  ไอ้ลังสาดนี่ก็กลางนักนี่นี่ นี่ลูกตะนัด ก่อนกลางจะตื่นตาตื่นใจตื่นตาเรื่องกันทีเดียว นี่นี่ปลายยอดเจอปลายยอด เป็นวัวที่ทุกกูแห่งปีก็ว่าได้ครับเป็นวัวที่ทุกกูแห่งปีก็ว่าได้ ยังอยู่ที่ซับเบอร์ดำครับนาทีนี้ยังอยู่ที่ซับเบอร์ดำ ในสังเวียนในสังเวียนแหละคนมั้งครับคนจังโอ้เกินครับในสังเวียนครับ นี่นี่นี่ นี่นี่ลังซาดอัดนะ ลังซาดดอนกับลังซาดดอน ลังซาดดอนกับลังซาดดอนนี่กดไปพอได้ลังซาดอัดขึ้นไปนี่นี่นี่ แดงดาวรุงจะตันไว้ไม่ไหว นี่ลังซาดกระโดนลังซาดก็โดน ไอ้ลังซาดจี้เข้าไป ลังสาดจากระโนดเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งสองควายครับนี่ นี่ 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 อยู่ที่ซับเบอร์ดำครับนาทีนี้อยู่ที่ซับเบอร์ดำ แหล่ไอ้ดำมันดีแล้วเกินไอ้ดำคือลังสาดครับ จีติดตลอด จีติดตลอดครับลังสาดจีติดตลอด ยังกับแลจังหวะแลเจ้งกันอยู่ ปีเลี้ยงควันวัวกับปีเลี้ยงควันวัวก่อนกันจะตื่นตาตื่นใจกับตื่นเต้น อีกสักครู่จะมีคำตอบนะครับผ่านแล้ว5 นาทีกับ5 นาทีปลายๆ6 นาทีเลยกับ6 นาที ผ่านแล้ว6 นาทีครับ ผ่านแล้ว6 นาที นี่ไอ้ข้าว อัดมาไอ้ข้าวคือลังสาดนะครับก็เรียกไอ้ดำก็ได้กับไอ้ข้าวก็ได้ครับลังสาดข้าวเป็นลังสาดข้าว ผ่านแล้ว7 นาทีครับ7 นาทีในสนามชนผ่านแล้ว7 นาทีครับ ไอ้แดงกับแดงไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้แต่ใดครับข้างในแดงตกเป็นรองกับ 2-1 ลังสาดก็ติดตลอดกับเว้นลังสาดก็ได้ปนี้ไม่โดนปลายยอดกับลังสาดเป็นต่อกับ 2-1กับลังสาดเป็นต่อ 2-1 ทีเดียว แล่ร่างกายแล่ลังสาดน่าจะได้เปรียบว่ากับนี่นี่ นี่ ไอ้แดงตัวมันเล็กว่า แต่มันก็สู้กับ อยู่ที่ว่าไอ้แดงใจประโยชน์ใจยอดปลายยอดยังมีประสิทธิภาพไหมกับใจแดงใจได้ยังมีประสิทธิภาพไปลังสาดก็เจ็บ แต่ตีบ้านมากับตีบ้านมาก็ยังไม่ได้โดนได้แต่อะไรที่กับลังสาดเลยก็เป็นต่อกับพลาดแล้ว9 นาทีครับ แดงคือแดงดาวรุ่งจากกระบี่นะครับลังสาดจากระโนดครับ แดงทำตากระยับราคาลงไป1,400เด้อ มาปราบเจ้าถิ่นครับ นี่ไอ้ลังสาดไอ้ลังสาด ลังสาดอัดมาไอ้แดง แดงแดง แดงตานไม่ไหวครับนี่ ตานไม่อยู่ครับตานไม่อยู่ ตานไม่อยู่ตานไม่อยู่
แต่แดงกันเท่ทางทีมแท่งทองเลย
ตานไม่อยู่ แดงตานไม่อยู่กับแดงตานไม่อยู่ ทุกจับเวลามีทุกจับเวลาแดงแดงต้อยกับแดงลาต้อย นาทีนี้แดงลาต้อยกับแดงลาต้อย แดงต้อยกับแดงเจ็บกับแดงเจ็บ ไม่มีโอกาสได้ใจปลายยอดครับ ลังสาดจีติดตลอด
มันโรยเร็ว
ไป10-1เลยแดงเรียบเรียบ10-1เลย10-1เลยแดงเลนกับแดงเลน แดงเลนกับแดงเลนนี่ ยังยืนรู้กับยังยืนรู้แดงเลนตานไม่ไหว ครับ นี่ ไม่ได้แท่งครับไม่ได้แท่ง จากระโนดกับจากระโนดกับมาได้แชมป์กับได้แชมป์ ชนะทุกยอดที่รถอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จกับ กองลังสาดแท่งกว่าลีลาอยู่นะครับที่มาชนะตึงตีตึงติ้นกับ ต่อควายแดงดาวรุ่งกับแดงดาวรุ่งกระบี่โดนเขาไล่ดอกไล่ตีไล่แองกับเจ็บกับเจ็บ ตานไม่ไหวคางก็ดีว่าน้ำนักก็ดีว่าลังสาดกับชนะกับชนะ ริ้วรอยบาดแผลไม่มีเลยครับ แดงดาวรุ่งครับเจ็บมากดีแล้วครับสำหรับนัดนี้ครับ10 นาทีนะครับ10 นาที 10 นาทีเสร็จเรียบร้อย ครับนี่คือความสุดยอดกับของผู้เดินทางมาจากระโนดจังหวัดสงขลานะครับก็ประสบความสำเร็จครับเราก็ความสำเร็จ สดช่วยเดี๋ยวครับสดช่วยสุดรู้เดี๋ยว